พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ภิกขุทั้งหลายเราจะแสดงภูมิ อสัปบุรุษ และสัปบุรุษแก่เธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกขุทั้งหลายก็ภูมิอสัปบุรุษเป็นไฉน อสัปบุรุษย่อมเป็นคนอกตัญญูอกตเวที ก็ความเป็นคนอกตัญญูอกตเวทีนี้อสัปบุรุษทั้งหลายสรรเสริญ ภิกขุทั้งหลายความเป็นคนอกตัญญูอกตเวทีนี้เป็นภูมิอสัปบุรุษทั้งสิ้น ภิกขุทั้งหลายส่วนสัปบุรุษย่อมเป็นคนกตัญญูกตเวที ก็ความเป็นคนกตัญญูกตเวทีนี้ สัปบุรุษทั้งหลายสรรเสริญ ภิกขุทั้งหลายความเป็นคนกตัญญูกตเวทีทั้งหมดนี้ เป็นภูมิสัปบุรุษ ดังนั้นเราได้มีโอกาส นะอยู่ที่บ้านเรามากขึ้นนะเราก็สามารถที่จะ เป็นคน กตัญญูได้ด้วยการ ตอบแทนคุณของมารดาบิดา ซึ่งเป็นผู้มีอุปการะมากแก่เรา ดังพระสูตรนี้ว่าที่พระองค์ตรัส นะเกี่ยวกับการตอบแทนบุญคุณของมารดาบิดา ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวการกระทำตอบแทนไม่ได้ง่ายแก่ท่านทั้งสอง ท่านทั้งสองคือใคร คือมารดาหนึ่ง บิดาหนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย บุตรพึงประคับประคองมารดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง พึงประคับประคองบิดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง เขามีอายุมีชีวิตอยู่ตลอด100 ปี และเขาพึงปฏิบัติท่านทั้งสองด้วยการอบกลิ่น การนวด การให้อาบน้ำและการดัด ท่านทั้งสองนั้น พึงถ่ายอุจจาระปัสสาวะ บนบ่าทั้งสองของเขานั่นแหละ ภิกขุทั้งหลาย การกระทำอย่างนั้น ยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย ภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่ง บุตรพึงสถาปนามารดาบิดาในราชสมบัติ อันเป็นอิสราธิปัตย์ ในแผ่นดินใหญ่ อันมีรัตนะ7ประการมากหลายนี้ การกระทำกิจอย่างนั้น ยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะมารดาบิดา มีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยง แสดงโลกนี้แก่บุตรทั้งหลาย ส่วนบุตรคนใด ยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้สมาทานตั้งมั่น ในศรัทธาสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีล ให้สมาทานตั้งมั่น ในศีลสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ ให้สมาทานตั้งมั่น ในจาคะสัมปทา ยังมารดาบิดา ผู้สามปัญญา ให้สมาทานตั้งมั่น ในปัญญาสัมปทา ภิกขุทั้งหลายด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล การกระทำอย่างนั้น ย่อมชื่อว่า อันบุตรนั้น ทำแล้วและทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา เพราะเหตุที่มารดาบิดาของเราเนี่ยมีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตร ดังนั้นเมื่อเรามีโอกาสก็ให้เราเนี่ย นะตอบแทน บุญคุณ มารดาบิดาด้วยข้อธรรม4ประการ ในข้อธรรม4ประการนี้ก็คือถ้าท่านเนี่ย ยังไม่มีศรัทธาในตถาคต ยังไม่เชื่อการตรัสรู้ของตถาคตยังไม่เชื่อคำสอนของตถาคตก็ ให้พยายามยังท่านเนี่ยนะให้มีความศรัทธา ด้วยการโน้มน้าวการ ให้ได้สดับในคำของพระองค์ นะ มารดาบิดาเราก็จะได้เป็นผู้สดับ และถ้าสดับมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย นะศรัทธาใน กรรมของตถาคตเนี่ยก็จะเกิดมีขึ้นแก่เขา ดังนั้นสิ่งนี้เราต้องพยายาม บรรยาย องคุณของพระศาสดาอย่างจะเอา พระสูตรที่พระสารีบุตรเนี่ยบรรยายองคุณของพระพุทธเจ้ามาก็ได้นะ ว่าพระเจ้าเนี่ยเก่งอย่างไร ซึ่งพระผู้มีพระภาคเนี่ยให้พระสารีบุตรเนี่ย นะแสดงธรรมปริยายนี้เนืองๆนะ สำหรับบุคคลผู้ที่ ยัง ไม่มีศรัทธาในตถาคตเนี่ย ก็จะมีศรัทธาในตถาคตขึ้นมานะ ส่วนศีลสัมปทาเนี่ย ก็ให้พยายาม ยังมารดาบิดาของเราเนี่ยให้เป็นผู้มีศีลห้านะ การไม่ฆ่าสัตว์การไม่ลักทรัพย์การไม่ประพฤติผิดในกามการไม่พูด โกหกการไม่ดื่มสุรายาเมานะพยายามให้ ท่านเป็นผู้มีศีลห้าเป็นปกติ นะ แม้จะอาจจะยังคิดว่ายังทำไม่ค่อยได้แต่ก็ให้พยายามที่จะทำ สักอย่างน้อยนะในช่วงเวลากลางคืนก่อนนอนนะก็ให้เราตั้งจิตว่าเราจะรักษาศีลเหมือนกับที่พระเจ้าท่าน ตรัสว่าให้เรา พิจารณาคิดว่าอกุศลต่างๆเนี่ยจะไม่ไหลไปล้ำตามเราผู้นอนอยู่ นะให้เราตั้งใจรักษาศีลเลยแล้วก็เช้ามาก็รักษาต่อเนื่องมาจนกระทั่ง นะ เรา อาจจะขาดสติพลั้งเผลอหลุดไป นะก็ให้พยายามตั้งสติ นะ ขึ้นมาใหม่ พยายามรักษา นะผิดพลาดแล้วไม่เป็นอะไร นะคนที่ไม่เคย ก็ย่อมที่จะกระทำผิดพลาดพลั้งเผลอเป็นธรรมดา ก็ให้เราตั้งใจใหม่ทุกๆครั้ง แล้วก็พยายามทำให้เป็นปกติ เราจะเห็นอาการในจิตของเราว่า มันชอบปรุงไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ นะทำให้เราเนี่ยชอบไปผิดศีลห้า นะ อันนี้ถ้าท่านทำได้เป็นปกติ นะก็จะ เป็น หนึ่งในองคุณของความที่จะเป็นอริยบุคคลขั้นต้น นะ อย่างในข้ออีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของ นะ การละความตระหนี่ นะที่พระองค์ตรัสไว้เราตอบแทน บุญคุณมารดาบิดาด้วยการที่ ให้ท่านทราบ นะเรื่องของการละความตระหนี่นั้นเป็นอย่างไร การไม่มีความหวงแหน การสละการละ นะ ให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยาก นะ ไม่หวังผลในทานไม่มีจิตผูกพันในผลไม่มุ่งการสั่งสม ไม่คิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้หรือไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดี หรือทำตามประเพณี นะปู่ย่าตายายเคยทำมา หรือทำไปเพราะว่า เห็นว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้นะ หรือไปเชื่อพวกฤาษีโยคีแต่ก่อน หรือเพียงเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจอย่างนี้ นะ ความคิดแบบนั้นเนี่ย ให้ระวังนะในการให้ทานให้ ระวังจิตละความตระหนี่นะความตระหนี่เกิดจากความจับอกจับใจ นะเกิดจากความพอใจความจับอกจับใจแล้วจึงเกิดความตระหนี่แล้วจะเกิดความหวงกั้นนะ แต่นั้นถ้าเราไม่มีความตระหนี่เราก็จะไม่มีความหวงกั้น เมื่อไม่มีความหวงกั้นจะไม่เกิดเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้น คือการทะเลาะการวิวาทนะ การใช้คำหยาบ นะ การใช้อาวุธมีคมไม่มีคม บาปอกุศลต่างๆจะไม่เกิดขึ้นถ้าเราไม่มีความหวงกั้น ดังนั้น ก็พยายามให้ มารดาบิดาของเราเนี่ยเข้าใจในเรื่องนี้นะแล้วก็ฝึก ทีนี้ในเรื่องการละความตระหนี่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสสอน นะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ละความตระหนี่ได้ก็คือเรื่องของการ ให้ทานก่อนบริโภค นะดังนั้นเวลาเราจะบริโภค นะคำข้าวเนี่ย นะก่อนเราจะบริโภคเนี่ยให้มีการให้ทาน นะให้มีการสละการละในสิ่งที่เราจะบริโภคเนี่ยนะลองแบ่งปันซินะเราก็จะ ได้ละความตระหนี่นะเราจะเห็นเลยอาการที่เราหวงนะ หวงอาหารคือคำข้าวที่เราจะได้รับประทานแล้วเนี่ยแต่เราไม่ได้ นะเรามีการแบ่งเรามีการสละละไป นะลองทำอย่างนี้เป็นประจำประจำเรื่อยๆอย่างนี้ก็เป็นการฝึกละความตระหนี่ ในพระสูตร นะเกี่ยวกับการละความตระหนี่ในหนังสือเรื่องทานนะ ถ้าใครมีก็ลองไปดูพระสูตรนี้ดูนะ ในปัญญาสัมปทาเนี่ย นะก็คือการฝึกละนิวรณ์ห้า นะ ความคิดในเรื่องกามเรื่องพยาบาทนะ ถีนมิทธะนะ ความง่วงเหงาหานอนความที่มีจิตนะ ซึ่งซึมมึนชา นะ อุทธัจจะอุทธัจจะกุกุจจะนะความฟุ้งซ่านนะ วิจิกิจฉานะความสงสัยลังเล ก็ให้พวกเราเนี่ยพยายาม นะ พยายามที่จะ มีจิต อยู่กับปัจจุบันให้ละอกุศลธรรมเหล่านี้ นะสิ่งนี้เป็นอกุศลธรรม นะ ถ้าเราฝึกละอกุศลธรรมได้เนี่ยปัญญาทั้งหลายเนี่ยก็จะมีขึ้น นะ ปัญญา กว้างขวางปัญญาไพบูลย์ปัญญาแล่นปัญญาเร็ว นะปัญญาทุกๆชนิดก็จะเกิดขึ้นกับเรา อันนี้จะเป็นเหตุให้มารดาบิดาของเราเนี่ย ได้ความเป็นโสดาบันด้วย นะ และเป็นเหตุให้เรา ได้ตอบแทนบุญคุณ มารดาบิดาของเราอย่างสูงสุด นะ นี่ก็เป็นพระสูตรหนึ่งที่ เราควรจะมาทบทวนแล้วก็ นำไปปฏิบัติในโอกาสที่ ช่วงนี้เราได้ อยู่กันภายในครอบครัว นะกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา นะการตอบแทนอะไรได้กับผู้มีอุปการะแก่เรา ก็ให้กระทำ นะ เดี๋ยวจะไม่มีโอกาสในการตอบแทนในการอุปการะ ถ้าเกิดท่านสิ้นไปแล้วหรือเรา สิ้นไปก่อนท่านนะ ก็จะไม่ได้ตอบแทนแล้วจะเสียดายว่า ท่านก็เลี้ยงดูเรามานะอุปการะเราแต่เราไม่มีโอกาสได้ตอบแทนท่านนะ ซึ่งเป็นการตอบแทนที่ ถูกต้อง นะเป็นการตอบแทนที่ ทุกๆคนทำได้ เพียงแต่มีความแยบคาย นะได้สดับในคำพระองค์แล้วก็นำคำสอนของพระองค์เนี่ยไปใช้ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้พวกเราได้ทราบก็คือ คฤหัสถ์และบรรพชิตเนี่ยมีการ อุปการะกัน ในลักษณะไหนนะพระองค์ตรัสอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายพราหมณ์และข้าบดีทั้งหลายเป็นผู้มีอุปการะมากแก่เธอทั้งหลาย บำรุงเธอทั้งหลายด้วยจีวร <coughs> บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร แม้เธอทั้งหลายก็จงเป็นผู้มีอุปการะมากแก่พราหมณ์และข้าบดีทั้งหลาย จงแสดงธรรมะอันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง แก่พราหมณ์และข้าบดีเหล่านั้นเถิด ภิกขุทั้งหลาย คฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งหลาย ต่างอาศัยซึ่งกันและกัน ด้วยอำนาจอามิสทานและธรรมทาน อยู่ประพฤติพรหมจรรย์นี้ เพื่อต้องการสลัดโอคะ เพื่อจะทำซึ่งที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบด้วยประการอย่างนี้ นะ เนี่ย คฤหัสถ์และบรรพชิตเนี่ย ก็อุปการะกันอย่างนี้ นะ คฤหัสถ์ก็อุปการะเราด้วย อาหาร นะ มีจีวรมีอาหารมีเสนาสนะมี คีลานะปัจจัยเภสัชบริขารนะหยุกยารักษาโรคต่างๆนะ อันนี้เป็นความ อนุเคราะห์เกื้อกูลกัน <coughs> ส่วนเราก็ อนุเคราะห์คฤหัสถ์ด้วย การให้ธรรมะ อันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดนะก็คือตัวสุคตวินโยนั่นเอง ระเบียบวินัยของสุคตนะ ให้เรา นะ แสดงธรรม ของพระผู้มีพระภาคนะแก่ คฤหัสถ์นะพราหมณ์และคหบดีทั้งหลาย การอุปการะตรงนี้เนี่ย เมื่อเรามีการอุปการะแก่กันและกันไปเรื่อยๆอย่างเนี้ย นะพระองค์ก็บอกว่าทั้งสองเนี่ยก็จะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ นะในที่สุดเหมือนกัน นะ ถ้าเราดูในหนังสือเรื่องของทานอีกเช่นเดียวกันนะ อามิสทานและธรรมทานเนี่ย นะพระองค์บอกว่าธรรมทานเป็นเลิศ นะ ธรรมทานนี่จะเป็นเลิศ และผู้ที่ พร่ำสอนธรรมะเนี่ยคือผู้ที่ให้อมตะ นะ เราจะได้ความไม่ตาย ความไม่ต้องเกิดอีกต่อไป นะ ดังนั้นตัว ธรรมทานเนี่ยนะเป็น สิ่งที่พระผู้มีพระภาคทรงสรรเสริญ นะ อย่างที่พระองค์ตรัสว่า บุคคลให้อาหารชื่อว่าให้กำลัง ให้ผ้าชื่อว่าให้วรรณะ ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักขุ และผู้ที่ให้ที่พักพาอาศัย ชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนผู้ที่พร่ำสอนธรรมะ ชื่อว่าให้อมตะ อมตะแปลว่าความไม่ตาย เราจะไม่ต้องตายอีกต่อไปการตายครั้งนี้จะเป็นการตายครั้งสุดท้าย หรืออย่างน้อยให้การตายของเราครั้งนี้เป็นการที่ ตายอย่างมีคุณภาพคือมีภพชาติเนี่ย จำกัดละ นะอย่างน้อยเกิดอีกไม่เกิน7คราว นะเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรต้องทำให้ได้ หรืออย่างน้อยเนี่ยการเป็น สัทธานุสารีหรือธรรมานุสารี นะ ก็จะเป็นเหตุให้ นะ เราเนี่ย ได้โสตาปัตติผล นะก่อนที่จะกระทำกาละ นะ นี่สัทธานุสารีธรรมานุสารีเนี่ยความเป็นอริยบุคคลขั้นต้นเบื้องต้นเนี่ยทำอย่างไร นะพระองค์ก็บอกว่าเป็นผู้มีความเชื่อ นะแค่เราละวางความเชื่อเก่าๆ ออกไปแล้วก็เชื่อพระพุทธเจ้า นะมีความเชื่อน้อมจิตไป ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง นะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงนะนี่การทำอย่างนี้นะ การที่เราเชื่อมั่นอย่างนี้นะน้อมจิตไปอย่างนี้มีความมั่นคงอย่างนี้ นะไม่หวั่นไหวไม่แปรผันเนี่ยนะ อันนี้เราได้ความเป็นสัทธานุสารี นะ ได้ความเป็นสัทธานุสารี นะสัทธานุสารีนี่ก็ก้าวข้ามปุถุชนภูมิและ เข้าสู่ภูมิแห่งสัพบุรุษ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้ และพระองค์ตรัสว่าไม่ใช่ฐานะที่จะกระทำกาละ คือไม่ใช่ฐานะที่จะตายก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้ง นะซึ่งโสตาปัตติผล นะ เพิ่มพระสูตรเรื่องการอนุเคราะห์ นะสองอย่าง ให้กับพวกเราได้ทราบนะ พระองค์บอกว่าการอนุเคราะห์สองอย่างเหล่านี้มีอยู่คือการอนุเคราะห์ด้วยอามิส การอนุเคราะห์ด้วยธรรมะ นะนี่สองอย่างอนุเคราะห์ด้วยอามิสหนึ่งและด้วยธรรมะอีกหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายบรรดาการอนุเคราะห์สองอย่างเหล่านี้การอนุเคราะห์ด้วยธรรมะเป็นเลิศ ภิกขุทั้งหลายทานสองอย่างเหล่านี้มีอยู่คือ อามิสทาน และธรรมทาน นะ ภิกขุทั้งหลายบรรดาทานสองอย่างเหล่านี้ ธรรมทานเป็นเลิศ การให้ธรรมะเนี่ยเป็นเลิศ ภิกขุทั้งหลายธรรมทานเลิศกว่าทานทั้งหลาย นะธรรมทานเลิศกว่าทานทั้งหลาย ดังนั้นถ้าเรา มีเหตุปัจจัยที่ พอเพียง นะ มีเหตุปัจจัยที่เหมาะสมนะมีสติมีปัญญา นะให้เราพยายามที่จะทำธรรมทานธรรมะให้ธรรมะเป็นทาน เราให้ธรรมะ กับมหาชน ให้ธรรมะแก่สัตว์โลกผู้ที่ สามารถที่จะมีศักยภาพเนี่ยในการที่จะ บรรลุธรรมได้ ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าใครเนี่ยมี อินทรีย์ภาวนาแค่ไหน ดังนั้นหน้าที่ของเราก็คือพยายามโปรย นะคำสอนของตถาคตเนี่ยออกไปให้มาก ซึ่งพระองค์ก็ตรัสแล้วว่าคำของตถาคตเนี่ยยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรือง ปิดบังไว้ไม่รุ่งเรืองนะเราพยายามเปิดเผยคำพระองค์ให้มาก นะ ส่วนใครจะมีความเห็นอย่างไรนั้นก็ไม่เป็นไร นะหน้าที่เราทำตามพระศาสดา นะเมื่อเรามีศรัทธาในพระศาสดาแล้วเราก็ เดินตามพระองค์ทำตามพระองค์ นะ ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่ได้เบียดเบียนใคร นะ ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น แต่จะเป็นประโยชน์ตนด้วยเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วย นะ การที่บุคคลนั้นมาแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติว่าตถาคตบัญญัติแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติว่าตถาคตไม่ได้บัญญัติ แสดงสิ่งที่ตถาคตภาสิทธิ์ว่าตถาคตภาสิทธิ์ แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ว่าตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ แสดงสิ่งที่ตถาคตประพฤติมาว่าตถาคตประพฤติมา แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ประพฤติมาว่าตถาคตไม่ได้ประพฤติมาเนี่ย อันนี้โดยย่อนะซึ่งเอามาจากพระสูตรเรื่องของวัตถุ10ประการกับวัตถุ18ประการอันเป็นเหตุให้เกิดสังฆสามัคคี และเมื่อสงฆ์มีความสามัคคีแล้วเนี่ย นะ ก็จะเป็นเหตุให้สงฆ์นั้นในทางตรงกันข้ามคือไม่แตกแยกนั่นเอง นะ และอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัททั้งหลายเราก็จะมีความสมัครสมานสามัคคี นะและผลวิบากที่เราจะได้ก็คือจะตั้งอยู่ในสวรรค์ตลอดกัป นะและไม่พลาดธรรมะอันเกษมจากโยคะ ธรรมที่เกษมจากโยคะ นะปราศจากเครื่องร้อยลัดก็คือ นิพพานนะ นั่นคือเป้าหมายที่ เราจะได้ นะ จากผลวิบากที่เราได้กระทำ คือให้ธรรมะเป็นทานธรรมะของพระศาสดา ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะนั่นเอง นะ สำหรับวันนี้ก็ฝากนะ ธรรมะ ง่ายๆนะข้อธรรมง่ายๆ นะหลายบทหลายพระสูตรอยู่เหมือนกันนะ ก็ให้เราลองไปทบทวน ข้อธรรมต่างๆที่ นำมา ให้พวกเรา ได้ยินได้ฟังกันในวันนี้แล้วก็ลองนำไปปฏิบัตินะ ลองนำไปปฏิบัติเพราะว่า เป็นโอกาสเป็นเวลาว่างในชีวิตของเราแล้ว นะถือว่าเราโชคดีเกิดมาในช่วงที่มี นะ เหตุปัจจัยแบบนี้แล้ว ได้ทำให้เรามีเวลาว่างนะ ทำให้เราได้รับประโยชน์ด้วยการสร้างประโยชน์ตน นะให้เกิดขึ้น และการสร้างประโยชน์ตนก็จะเป็นการสร้างประโยชน์ผู้อื่นไปด้วยในตัว นะ ก็บุคคลญาติสาโลหิตที่เรารักใคร่เอ็นดูเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์ด้วย อย่างน้อยเขาก็ได้เป็นผู้สดับในคำของตถาคตนี่ก็เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นได้ยากแล้วสำหรับสัตว์ในสังสารวัฏนี้ ที่จะมีโอกาสได้ยินได้ฟัง คำของพระผู้มีพระภาค นะ สำหรับวันนี้ก็ ฝากข้อธรรม นะให้เรา นะเพียงเท่านี้เพื่อให้ เราเนี่ยได้ มีการกระทำ อันเป็นไปตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติ นะ ได้ตรัสไว้กับพระเจ้าปเสนทิโกศลในคราวมีมหันตภัยหรือภัยพิบัติเกิดขึ้น นะอันร้ายแรง นะแผ่ไปทั่วโลก นะ ด้วยการ ประพฤติธรรมธรรมจริยายะ ด้วยการประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะ ด้วยการสร้างกุศลกุศลกิริยายะ ด้วยการทำบุญปุญญกิริยายะ นะ ก็ขอให้เราเร่งประพฤติปฏิบัติในข้อธรรม4ประการนี้นะให้มาก ให้เป็นประจำสม่ำเสมอ นะ วันนี้สำหรับวันนี้ก็ฝากข้อธรรมให้พวกเราไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอให้พวกเราทั้งหลายมีความเจริญก้าวหน้าในธรรมะของพระผู้มีพระภาค ยิ่งยิ่งขึ้นไปและได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ